เขาบอกคนสูงมอบด้วย
น้องต้มหู
ไม่ มองไม่เห็นใคร
อืม
โอเคหมุนโชว์ข้างหลังด้วย วันนี้เรียนจบแล้วครูเกตก็สอนมาแต่อนุบาลเนาะ
ครับ พี่ก็อยากจะมีครูที่มา ตัวพี่เองได้แสดงความรักกับครูบ้างแต่ตอนนี้ครูพี่คุยกับรากมะม่วงไปแล้วครับ
ครับ พอดีว่าไปทำสวนนะสิ ทำสวน
ไม่ เขาเสียชีวิต
อ๋อ ไหนใครคืออะไร เป็นน้องชายครับ น้องชายต่างแม่
และ ไรอัน ตอนนี้มีแม่ๆของไรอันอยู่ท่านหนึ่ง
จ้า
ถ้าเกิดไรอันจำได้ครับท่านจะมารถเข็น
ครับ
วีลแชร์วันนี้แกเดินไม่ไหวแล้ว
จ้า
ตอนนี้เขาวิดีโอคอลมา ตกเตียงขาหักอย่าง
ตกเตียงขาหักเลยเหรอ แม่เป็นไงบ้างจ๊ะ
ค่อยๆจะค่อยชั่วแล้วแม่จะพยายามไม่หายคอนเสิร์ตหนูให้ได้นะ
ใช่คอนเสิร์ตกรกฎาหายแน่
แม่จะพยายามเดินให้ได้เนี่ย
ถ้าเดินไม่ถนัดแนะนำให้วิ่ง
เดี๋ยว
แต่ยังไงแม่ก็ต้องไปยังไงก็ต้องไปเมื่อวันที่ไปเล่นที่ หลักสี่เนี่ยลูกสาวจะพาไปแล้วทีนี้แม่ไม่สะดวกแม่ก็เลยบอก เดินทางไม่สะดวก
ไม่เป็นไรเลยเว้ยเดี๋ยวเจอกันแม่รักษาตัวให้ดีเดี๋ยวเจอกันคอนเสิร์ต โอเคนะ คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
ดู ไปไหนก็ไปไหนก็ดู
ไปไหนเราก็ดูแม่เหมือนกัน
เราจะดูแม่ทุกครั้งไม่ได้ไม่เหมือนกัน
แต่ติดกล้องวงจรไว้ในบ้านเขา
อ๋อ แม่ไม่ใช่แมว
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ โอเคนะแม่นะ ครับหายไวนะครับไว้เจอกันคอนเสิร์ตจ้ะแม่ มีเงิน100 ล้านเลยนะได้ถ้ามี100 ล้านเมื่อไหร่โทรให้แม่คนแรกเลยให้100
น้ำใจช่างงดงามเหลือเกินมี100 ล้านให้แม่100
ใช่
โอเคนะแม่นะมี100 ล้านเมื่อไหร่แม่ได้100จากหนูแน่ นะ
ต้องมีแน่นอนคนอย่างหนูว่าเป็นคนดีคนซื่อสัตย์
ใช่ อย่าเว้นสิคนซื่อสัตย์อย่าเว้น
แม่ก็อายุมากเขาก็พูดแบบต้องกลืนน้ำลายด้วย
อย่าเว้นอย่าเว้น โอเคนะแม่นะ จ้าเช่นกันจ้าหายไวนะ ครับ
ครับเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ห่วงใยกันนะครับถึงแม้ว่าวันนี้มาไม่ได้นะครับตกเตียง
ขาหักเลย
ขาหัก
ใช่
เตียงขาหักแล้วแม่ไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่ได้มาตรฐานนะสิ
ตลก ขาไข้ขา
ขาแม่
อ๋อ
นี่เล่นลูกบาปเลยเนี่ยลูกบาปเป็นบาปเลย
ผมขอโทษแม่ผมขอโทษนะ
มงกุฎคือกระเป๋านี่เอาอะไรแม่ยกกระเป๋าแล้วเขย่าให้หนูดูก่อน อุ้ยหนักด้วย ถ้าเปิดมาเป็นก้อนหินจ้ะ
นี่พี่ถ้าพี่แนะนำนะ บอกให้แม่เอามงกุฎใส่กระเป๋าแล้วให้หนู
ไม่คิดเหมือนกันเลย เป็นคนหัวหมอ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ไม่คิดมากก็สองอย่างไปเลยเนาะได้ไอโบ
บอกอีกแล้ว
เดี๋ยวฉันเลือกมงกุฎเธอเลือกกระเป๋าแล้วก็แบ่งแชร์กัน
เดี๋ยวไปแบกกันในรถตู้
โอเคขอบคุณครับ
เปิดมาในกระเป๋ามีแต่แหนม
ก็ดีแล้วให้มันไง ขอบคุณครับ ฮะ100 ล้านเลยเหรอเนี่ย
เลย
โอ้ตายแล้วเมื่อกี้แม่เมื่อกี้ขอดูหน่อย
ไว้พอแป๊บเดียวได้100 ล้านเลย
เปิดเลยกระเป๋าอ่ะ
อะไรนะเอา
เปิดเลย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  เปิดเลย
เดี๋ยวเก็บฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนฝากแม่ไว้ก่อน
ไร อันถ้าเกิดได้100 ล้านจริงๆเนี่ย ไรอันต้องให้แม่100นะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้
โอ้โห โอ้โหไม่แต่เงินแต่ทอง
ใบนี้ด้วยเปล่าใบนี้ด้วย เอาใบนี้ส่งให้อัน
เดี๋ยวขออนุญาตไรอันนิดนึงครับผม
จ๋า
ผ้าป่าวัดสันติ
ไม่ใช่เขาลืมเอาติ๊กเกอร์ออก ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
โอ้ เป็นแม่ใบนี้ด้วยเนาะโอ้โหแพงแพงใบนี้แพงใบนี้แพงอย่าไปเล่นของเขาแพงแพง เฮ้ยของแพงเล่นของแพง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับโอ้โห มา
ความจริงแล้วมีคนขอเพลงมาเยอะแต่ว่าวันนี้น้องสุขภาพไม่เต็มร้อยอย่างรักข้างกำแพงก็มีคนขอมานะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะสะดวกในการที่ใช้เสียงหรือเปล่า
ครับ ใช่ เดี๋ยวเอาที่ยังเหลืออยู่ก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่
เหลือประมาณ 2-3 เพลง
นะครับอยากให้น้องได้พักเสียงเยอะๆครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวน้องจะไปตกเตียง